กินก๋วยจั๊บยวนอ่ะมันมีที่ไหนบ้าง
เอ้าฉันไม่ไปกินในเมืองล่ะ
จะได้เลยร้อนๆนะ
สวัสดีค่ะน้องหญิงอยู่ตลาดแม่ยุพินนะคะวันนี้เรามาเดินเลาะตลาดแม่ยุพินค่ะ ร้านนี้เขามีเนื้อย่างเลยนะ
ไหน
น่าตรงนั้น นี่ไปกดเงินก่อน โอ้ยกรุงศรีพอดีเลย ขออนุญาตกดเงินก่อนนะคะ นี่ค่ะตรงที่โลตัสนะคะ อยู่ข้างหลัง
ก็แล้วแต่
ก็ไม่แคร์ค่ะ ก็สวยนี่ค่ะ ไม่เห็นจะแคร์เลย เราจะกินอะไรดี ซื้อกลับบ้านห้องไปกินใช่ไหม
รู้จักนางไหมเวลาเข้าไปเจอก็เจอนาง
ไม่เคยคุยเพราะว่าไม่ได้เข้าตรงนั้น
อ๋อเข้าห้องนั้นเลย
เขา อืมเขาไม่ได้ขาย เขาขายงานโซฟางานฉันไม่ไม่มีขาย
อ่ะเราเข้าไปทำไม
มัน มันมีเขาสั่งเก้าอี้บาร์โต๊ะแค่นั้นแหละ ที่ที่เคยสายน่ะ แต่มันไม่ใช่ตัวเด่นเขาน่ะ
จะกินอะไร
ยังคิดไม่ออกเลยจ้ะ ฉันอันนี้ว่าจะไปกินตีน้อยไง
จะกินอะไร
เออ ก็เห็นก็ร้านจอดทำทำไมวะ
ฮะ
มันมีปิ้งย่างอยู่แถวนี้นะ เธอจะกินไหมหรือไม่กิน
ก็ได้นะ
นี่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวลอง search ซิมีร้านก๋วยจั๊บไหม
เกจับก็ยุ่งอยู่ในเมืองอยู่นี่ไม่ค่อยมีที่นั่งกินนะคะ อันนี้ตลาดแม่ยุพินค่ะ เราก็ เราก็มากันสองนี่ เรามากันสองคนค่ะ ก๋วยจั๊บยวนก็อยู่ในเมือง
อืมร้านก๋วยจั๊บแม่ต้น จะกินตี๋น้อยก็ได้หรือจะกินปิ้งย่างอะไรก็ได้
ไม่ก็ไม่ก็กินก๋วยจั๊บก็ได้ ฉันก็อยากไปรอบ้าง <laughs> มีคนขับรถที่ฉันฉันก็ชอบ <laughs> อันนี้ไม่ไม่มีอะไรเลยนะแต่อันนี้ตลาดแม่ยุพิน
มันปิดกี่โมง เปิดไหม
ในตรงในทาง
ตำบลนาข่า
หน้าขายข้างหลัง มันมีร้านด้วยเหรอ
เนี่ยก๋วยจั๊บยวนแม่ต้น
ทำไมเธอไม่ไปกินในเมือง ตรงปตทปตทนะเยอะแยะ
รู้แล้วรู้ไหมรู้ไหม มีเหรอ
ก็ร้านตรงที่เขาขายลอตเตอรี่เยอะแยะ
ไปสิพาไปสิ
อะ อันนี้คือตลาดแม่ยุพินแล้วก็มาเลาะกับเพื่อนนะคะ แต่เราไม่ได้กินอะไรนะคะ เราก็ กลับเหมือนเดิมค่ะ เราก็กลับเหมือนเดิมค่ะ
อันนี้คือไลฟ์สดเหรอ
อ่าถ่ายวิดีโอลง YouTube เธออยากเป็นแฟนคลับฉันหรือเปล่าเธอไปกดติดตามฉันด้วยนะ
ไปกดแล้ว
ระวังเธออ้วกนะ <laughs> กดติดตามแล้วระวังเธออ้วกนะจ๊ะ
ซื้อของจะกินเล่นๆก็ได้
อันนี้ไงซูชิ เขารับคนละครึ่งด้วย เอา ซูชินะคะนี่
เออญี่ปุ่นเหรอ
รับคนละครึ่ง คนละครึ่งทั้งหมดหรือยัง
ยัง
เหมือนตาซ้อนนะ
ห้าบาท
อันนี้หน้าเขายาว
นี่นะคะ แล้วก็จะเอาชิ้นที่หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สองนะคะ สอง
เออเออจมูกโด่งนะ
แล้วก็สาม แค่นี้ก็อิ่มแล้วมั้ง สิบแถมหนึ่งนะจ๊ะ สาม อันนี้อร่อยอยู่นะ สาม เมื่อวานฉันก็กิน สี่ ห้า
คนละครึ่งนะ
ได้ค่ะ
ห้า
ไม่ครึ่งนะ
ห้า หก
วาซาบิได้ไหม
โอ้ยเละหก หก
มันจะเก็บไว้ที่กลางคืนด้วยไปกิน
เจ็ด เจ็ด
หล่อเหมือนเรนเลยอ่ะ เรน
แปด
เกาหลีน่ะ
เก้า แล้วก็สิบ
อืม
อ้าว คนละครึ่งเหรอ
เออหน้ามีเสน่ห์หน้าดูไม่เบื่อ
ของหนูคนละครึ่งนะคะ
เดี๋ยวจะให้ดูเรนรู้จักเรนอยู่ใช่ไหม
ของเราสิบเอ็ด
เออเดี๋ยวให้ดู
เขาก็จะมีเซเว่นอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะตลาดแม่ยุพิน มีเซเว่นนะคะ แล้วก็ ฉันไม่กินแล้วนะ
อันนี้เนี่ย โดนลดไม้ละสิบบาท
อ๋อ อันนี้เป็นยำเหรอ
คนละครึ่งนะคะ
เอาเมื่อกี้ทำไมไม่ใช้
ใช้
เหรอ
เมื่อกี้ก็ใช้
อันนี้เธอเป็นยำเหรอ
อืม
แล้วทำไมเธอรู้ ฉันไม่รู้เรื่องเลย ฉันไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
เคยเห็นจากประเทศจริง
อันนี้ตลาดแม่ยุพิน อันนี้ด้านหน้า ด้านหลังก็จะเป็น เอ่อ อีกแบบหนึ่ง นี่นะคะ
ๆรอบที่แล้วฉันที่ซื้อที่ไหน
และแล้วเราก็ไปแล้วนะจ๊ะ วิร้านนี้คนเยอะมากเลย เยอะมากเลย
ขนมหวานไหม
ไม่เอาเพราะ
ดูขนมหวาน
เธอซื้อเถอะ แต่ฉันคงไม่เอาละจ๊ะ เธอจะซื้ออะไรก็ซื้อไม่ได้แวะอีกแล้วนะ อ่ะ เขาก็มาที่เดิมอยู่ดี นี่ไงของหวาน อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่ไง นี่ไง
อ่ะโอ้โห คือมันไม่เป็นถ้วยแล้วมันกินลำบาก
เธอก็ขอถุง เธอก็ดูดกินก็ได้ปะ เธอก็ดูดกวาดก้นถุงแล้วก็กินจะเป็นอะไรไปก็เข้ากันอยู่
เอาแบบเปรี้ยวสามสิบนะ
อ้าวเธอชอบกินเปรี้ยวเหรอ
อืม คนละครึ่งนะครับ ครับ ก็ฉันก็จะไปแวะตรงปากช่องแล้วก็ซื้อกลับบ้านที่เป็นถุงแล้วก็ไปย่างกินที่บ้าน
กินไม่ได้ ฉันกินไม่ได้จริงๆ
ทำไม
เปรี้ยวอ่ะฉันกินแต่อันไม่เปรี้ยว นี่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเรา
อันไหนเปรี้ยว
ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้ว
ต่างกันตรงไหน
แล้วเราก็จะกลับแล้วนะคะแล้วเจอกันค่ะไปแล้ว